บรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ ริมน้ำบรรยากาศดีนะครับ ทิวทัศน์สวยงามนะครับ ย่างหมูโต้ลมหนาว เอ้ยคักบ่ ยอดว่ะ โต้ลมหนาว เออครับ นี่ หอมปะยัง กาดนี่เดี๋ยว เห็ดแก้วนะครับนะ เนาข้าวคั่วพริกผงมีพร้อมนะหมัก กินบรรยากาศเย็นนี้ สวยงาม นี่หั่นละ รับอยู่มั้งบ่ฮู้ บ่ฮู้รับอยู่ หั่นเอาได้นะครับ นี่ โอ้ เออตอนใหญ่ๆเลยพุ่นน่ะ อากาศริมน้ำครับ สวยงามเก็บภาพบรรยากาศได้เบิ่งนะครับ
อย่าทาย
โอ้นี่ก็พี่ชายนะครับ พี่ชาย
ต้องออกช่อง YouTube อยู่เลย
มีเมียบ่พี่
พรีเมียม โหดๆไปเลย สไตล์ลูกทุ่ง
เอามาพริกนะเดี๋ยวจัดการให้นะแก้วอ่ะ
ฮะ
พริกไหม
เอาไปทั้งหาดเลย
อืม เอาเห็ดแก้วนะครับนะ เอาแป๊บนึงครับน้ำแก้วละ แล้วก็ได้กินแล้วนะ น้ำปลาน้ำปลา โอ้ยคุณ โอ้ของกินหลายเว้ย
มันสุกแล้วเหรอ เหรอ
ปิกนิกนะครับ กลุ่มไผ่กลุ่มมันเนี่ย คุณก็มี อืม อืม เออทานอ่อนๆสิไหม โอ้หอนๆ เออ ดึงเอา ดึงเอา เอ้ยบรรยากาศริมน้ำสวยงามนะครับฟังคุณเป็นผับนะครับนะ ว่า ย่างเนื้อหอมๆโต้ลมหนาวไปนำนะครับนะ นี่ครับมีหนูมาพร้อมนะครับนะ นี่ หนูจากบุรีรัมย์นะครับ ย่างใส่ย่างอย่าง โอ้ บรรยากาศครับ เย็นสบายนะครับเนาะ โต้ลมหนาวนะครับ อยู่กับบรรยากาศวงเหล้า อยู่กับหมวดพีพี หมวดหยังนะครับนะ โอ้ย ครับ ครับ มีโอกาสแวะมาเล่นนำกันนะครับ ม่วนๆ ซื่นเฮาแซวนั่น อยู่อีกกลุ่มหนึ่งนะครับนะ เสี่ยต้นนะครับ เป็นหลักเลยกลุ่มนั้นนะครับนะ กลุ่มนี้ก็แบบเสี่ยโยนะครับนะ สามสี่กลุ่มนะครับนะ ซอยนี้ซอยเรานะครับ ได้เบิ่งย่างหนู ย่างแหมๆ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ่างเอ้ย ลงน้ำไม่ได้กินแล้ว หนูโดดลงน้ำ ย่านได้มันอันนี้
หาเมีย
ต้องสับเครื่องย่าง
เฮ้ย มันนั่งกันนั่นน่ะ
นะ